หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับข้าวโพดป๊อปทอดกรอบ ของว่างทานเล่นทำง่าย ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะ เจ๊ปานได้ข้าวโพดหวานมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาแกะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยค่ะ ได้มาเป็นเม็ดแบบนี้แล้ว เราจะทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ตอกไข่ลงไปในชามหนึ่งฟอง น้ำตาล ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ และงาขาวงาดำเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ได้แบบนี้แล้วเทเม็ดข้าวโพดใส่ลงไปเลยนะคะ ข้าวโพดที่เราแกะเป็นเม็ดๆแบบนี้ค่ะ แล้วคลุกเคล้าข้าวโพดให้โดนส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะ น้ำไข่คลุกเคล้าข้าวโพดจนทั่วแล้ว ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีค่ะ เพื่อนๆจะใช้แป้งข้าวเจ้า หรือจะเป็นแป้งทอดกรอบก็ได้เหมือนกันนะคะ คลุกเคล้าให้เนื้อแป้งชุบตัวที่ข้าวโพดเลยค่ะ เนื้อแป้งจะเกาะติดที่ข้าวโพดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วนำข้าวโพดลงทอดเลยค่ะ ใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆยีให้เนื้อข้าวโพดกระจายออกมาแบบนี้ค่ะ แป้งที่เกาะติดอยู่ที่เม็ดข้าวโพดก็จะเริ่มกระจายและแตกออกทอดกรอบ แป้งก็จะยิ่งกรอบขึ้นนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานหอมข้าวโพดทอดกรอบมากเลยค่ะ ใช้ตะเกียบค่อยๆยีให้เนื้อข้าวโพดกระจายออกมาแบบนี้ค่ะ แป้งก็จะเริ่มร่อนออกมา เราก็จะทอดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทอดจนแป้งเหลืองกรอบสุกน่าทานแล้ว เราก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ ใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เจ๊ปานทำเองยังน้ำลายหกเลยค่ะ น่าอร่อยมากๆ จากนั้นก็ทอดแป้งข้าวโพดส่วนที่เหลือจนหมดนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะ ข้าวโพดป๊อปทอดกรอบ ของว่างทานเล่นทำง่ายๆ เมนูสำหรับคุณหนู เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ทานเพลินกรอบอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆจะทานแบบนี้เลย หรือว่าจะจิ้มซอสมะเขือเทศ หรือว่าน้ำจิ้มหวานอะไรก็ได้นะคะ แต่เจ๊ปานว่าทานเปล่าๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ รสชาติของข้าวโพดเขาหวานอยู่แล้ว ผสมกับแป้งทอดกรอบ แล้วก็มีงาขาวงาดำ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูทำง่าย ข้าวโพดบ้านเราหาง่ายค่ะ จะนำไปต่อยอดทำขาย บรรจุใส่ถ้วยแบบนี้ รับรองออเดอร์ปังๆเลยค่ะ สูตรนี้กรอบนาน เก็บได้หลายวันค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวโพดป๊อปทอดกรอบก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ